แกวันนี้เป็นยังไงบ้างงานเยอะไหม
อืมก็เรื่อยๆนะมีอะไรอ่ะเจ๊
วันก่อนฉันไปดูรายการ Money Story มานะ
อืม
เขาบอกว่าประกันมันอยู่กับเราตั้งแต่เกิดอ่ะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะซื้อประกันฉบับแรกตอนไหนแล้วประกันฉบับแรกเราต้องมีอะไรบ้างอะแก
ประกันสามารถทำด้วยกันได้ 4 ช่วงวัยนะครับ วัยเริ่มต้นเลยคือเวลาที่เราเป็นเด็กแรกคลอด อันนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าเจ็บป่วยได้ง่าย อันดับที่2ครับก็คือกรณีที่น้องๆหนูๆเริ่มเข้าโรงเรียน อันนี้สำคัญนะครับ เวลาที่น้องไปโรงเรียน มีโอกาสที่จะติดหวัดติดโรคกลับมาได้ อีกอันนึงในช่วงที่เป็นวัยรุ่นประกันอุบัติเหตุสำคัญมากเลยครับ ต้องทำเตรียมไว้ก่อน แล้วก็สุดท้ายในช่วงที่เป็นวัยทำงาน เริ่มเข้าทำงานแรกๆเป็น first jobber เนี่ยอันนี้ควรทำเพราะว่าเราเริ่มมีค่าตัวละทำประกันติดตัวไว้อย่างน้อยอุ่นใจครับ
เป็นไงบ้างแกวันนี้ขนมอร่อยไหม
อืมก็แปลกๆเนาะ
รสชาติขนมเหรอ
ไม่เจนั่นแหละแปลกๆวันนี้ดูมีสาระเนาะ